ยินดีกับเจฟนะคะกับรางวัล
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อก่อนเลยครับผม ก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดครับผม ก็หวังว่าจะสนับสนุนต่อไปขอบคุณครับผม แค่นี้ครับ
นักร้อง
อ๋อ
นักนักร้องชาย
ครับผม
ไทยสากลยอดเยี่ยม
ครับผม
เอาบอกรางวัลนี้แบบโอ้ยมีความหมายกับเจฟไงบ้าง
จริงๆมันมีความหมายตรงนี้ว่าเราเราเหมือนได้เห็นว่าเพลงมันทำงานกับคนมากแค่ไหนอะไรเงี้ย คือผมรู้สึกว่ารางวัลของผมเนี่ยถามว่ามันเป็นผลงานที่ดีไหมผมเชื่อว่าทุกผลงานมันดีเสมอ หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นแค่ได้รวมร่วมไปอยู่ใน nominate กับหลายๆคนคือเพลงทุกคนดีมาก แต่ว่าสิ่งนี้มันเหมือนเป็นเป็นการบอกผมว่าเพลงของเรามันได้พูดกับใครหลาย ๆ คน แล้วก็มันแบบเออเหมือนได้ reach ไปนี่หลาย ๆ คนจริง ๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นการันตีตรงนั้น แล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณจริง ๆสำหรับรางวัลนี้
ซึ่งเพลงเจฟก็เป็นเพลงที่แบบเราตั้งใจทำออกมาด้วยไงมันถึงได้แบบตอบแทนเจฟ
ครับ ขอบคุณขอบคุณจริง ๆ ครับ
หลังจากนี้จะมีแบบว่าโปรเจกต์อะไรให้แฟนๆได้อัปเดต
ผมฝากซีรีส์ผมได้ไหม
ได้ส
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันไหม
ิ
อะไรอะ
เอาจะไปเจอกันที่ไหน
<laughs> ผมผมไม่รู้ผมหลุดอะไรหรือเปล่า แต่ว่าเอาเป็นว่าก็ฝากซีรีส์ผมผมกำลังทำซีรีส์อยู่ครับผมก็
เมื่อไหร่นะ
เอ่อเดี๋ยวจะมีประกาศอยู่ในตารางเร็วๆนี้เชื่อว่าทุกคนจะได้เห็นกันครับผม
เออ อันนี้คือซีรีส์ที่หลายๆคนรอคอยเนาะ
อ่าใช่ครับ คือซีรีส์ผมผมเรื่องนี้ผมเป็น Executive Producer เอง แล้วก็ลงไปอยู่ใน part ไม่ว่าจะเป็น writing
อืม
part ทุก ๆ อย่างเข้าไปดูหมดเลยอะไรเงี้ย
อุ้ยอะไร เขียนบท
เขียนด้วย exec ด้วย
โอ้
เข้าไปห้องตัดด้วยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะดูแบบทุกอย่างให้มันออกมาดี เพราะว่าไม่มีอะไรอยากทำเฉยๆ
นี่คือครั้งแรก
passion ใช่
แรกของชีวิต
ใช่ใช่ใช่
เออ
มันเป็นไงบ้าง เออตอนได้เข้าไปอยู่
ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าใครแสดงเป็นอะไร
เออ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าพอรู้ว่าใครแสดงจะต้องตกใจมากแน่ๆ หวังว่าอ่าคนที่คุณก็รู้ว่าใครอาจจะอยู่ในนั้นเออ
เอา แล้วตกใจแค่ไหนที่บอกว่าตกใจมาก
ก็รู้ว่าเฮ้ยอาจจะมี JeffSatur หรือเปล่า
อ๋อ
ก็มันน่าจะรู้แล้วแหละ
ต้องมีสิต้องมีสิเออ
ครับผมครับ
แล้วคนอื่นๆก็รอรอประกาศใช่ไหม
ใช่ครับผมรอประกาศ
ให้รออีกนานแค่ไหนคะ
อีกไม่นานครับผมเอ่อวันที่เท่าไหร่นะวันที่วันที่สิบห้ามีวันก่อนหน้านั้นโปสเตอร์วันที่เท่าไหร่สามครับ
มิถุนา
วันที่สามครับผม
อันนี้อ๋อ
อันนี้เปิดตัวปุ๊บพร้อมถ่ายทำ
เซอร์ไพรส์เบอร์หนักเลยครับ
โอ้
ใช่ผมก็เซอร์ไพรส์ด้วย ใช่ผมก็รอว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าอันนี้เป็นผมไม่รู้ว่าเอ่อโปรเจกต์เนี้ยคนจะแบบรู้สึกยังไงจะแบบเอ่อ support อะไรยังไงไหมแต่ว่าจริงๆก็ต้องขอบคุณว่าเอ่อที่มาถึงตรงนี้ได้ เพราะว่าทุกคน support จริงๆ แล้วก็หวังว่าจะชอบกันในโปรเจกต์นี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมเอ่ย
หรือว่าเพิ่งเริ่ม
ก็ เป็นเป็น initial stage เป็นเพิ่งเริ่มเริ่มเริ่มครับผม
แล้วลงทุนเองด้วยปะ
ตอนเนี้ยโดนกับ pilot ประมาณหนึ่งครับผม
เยอะยัง
ก็ใช้ได้อยู่ครับ
เออเพราะว่าเราทุ่มทุนสร้างเนาะ
ครับ ใช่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 เพราะว่าอยากอยากให้มันออกมาเป็นแบบที่เราคิดเลย
อ่า
ไม่อยากแบบกักอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันควรจะเป็นแบบที่เราคิดไว้ว่ามันควรจะเป็นแบบไหน
โอ้อย่างนี้ต้อง
มันจะออกแนวหนังไหม
ผมอยากให้มันเป็น cinematic มีความแบบรู้สึกว่าเออมันมีความดูเหมือนภาพยนตร์อยู่ แต่เป็นภาพยนตร์แบบเป็นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
มันกี่ตอนนะกี่ตอนเอา spoil หน่อย
ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้
วางแพลตฟอร์มยังเก็บ
ยังบอกไม่ได้เหมือนกัน
อย่างเลย
อ่ะเหลือให้โอกาสขายลูกค้าได้เลยนะคะ
ครับผม ครับผมก็ใคร
<laughs>
ครับผมใครใครตอนนี้ก็ตอนนี้ก็แบบว่าเอ่อมีคุยคุยครับผมสำหรับใครที่แบบสนใจในตรงนี้ก็สามารถเข้ามาคุยกันได้กับทีมงานสตูดิโอซัตเทิลครับผม
เออ
กับ
ครับผม
ผู้จัด
สปอนเข้าได้ครับผมก็เป็นผู้จัดท่านหนึ่ง แล้วก็เป็นผู้เล่นท่านหนึ่งด้วย
เออ เออ
ครับผม ครับผมฮะ
โอ้ยจะเก่งไปไหมคุณขา
สนุกครับผมว่ารู้สึกว่าอยากทำเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากเลย
อ๋อ
อะไรมันเป็น passion ที่ถ้ามานั่งทำหนัง
คือผมมาชอบดูซีรีส์ดูภาพยนตร์อยู่แล้ว มันมันมีภาพในหัวเราว่าอยากอยากทำงานของเราออกมาเป็นไง มันเหมือนการ produce เพลงฮะ
เออ
อันนี้ produce เพลงมาแล้ว ลองมา produce ซีรีส์ดูบ้างทีว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ขออย่างเดียว
ขอนอนอ๋อ
แนวไหน
ผมว่ามันเป็นแนวที่ โอเคมันมี part ของความเป็น
อ่า
thriller มันมีความเป็นของมันเป็นแฟนตาซีนิดนึง
โอเค
มันมี part ของความเป็นแบบ เฮ้ย มันไม่ได้ตึงขนาดนั้น มันมีความ relax ด้วย ความ romance ความ
เออ
comedy อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอติดตามดีกว่า
เออ นี่นักแสดงต้องแบบพูดภาษาอังกฤษด้วยได้ปะ
แปลว่าเรา
ไม่มีครับ เป็น เป็นภาษาไทย
อ๋อ
แล้วก็เอ่อแต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะ
โอเค
relate กับใครหลาย ๆ คน เพราะว่าผมมองว่ามันจะเป็นโปรเจกต์ที่เอ่ออยากให้ไม่ว่าใครอะก็สามารถดูและสนุกกับมันได้
อ่า
แสดงว่าเป็นโปรเจกต์ที่เรามองว่าจะขายต่างประเทศด้วย
เอ่อผมจริง ๆ ผมมองว่ามันเป็น global อยู่แล้วหมายถึงว่า ไม่ได้มองว่ามันควรจะเป็นที่ไหนที่หนึ่งอะไร ผมรู้สึกว่า set world world stage อะก็หวังว่ามันจะออกไปถึงตรงนั้นครับ
มัน challenge ตัวเองเยอะไหมกับการที่ทำอะไร
challenge มากเลยครับผมผมไม่คิดว่าผมต้องมาทำอะไรอย่างนี้แล้วมันเร็วกว่าที่คิดไว้มากเอออยู่ดีๆแบบมันผ่านไปเร็วมากแล้วอยู่ดีๆเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไง
อ่าฮะ
แต่ว่าผมก็เชื่อว่าทุกอย่างมันมันสนุกอะแล้วเราทำด้วย passion มันก็คิดว่ามันจะออกมาดี
แต่หนังใหม่เราก็กำลังจะออกนี่เพราะว่าโปสเตอร์มาแล้ว
ใช่ ใช่ครับผม
อันนั้นก็ว้าวมากเหมือนกัน
อันนั้นก็น่าจะว้าวนะครับผม ก็หลายๆเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะ ไม่รู้ว่าหนังเกี่ยวกับอะไร
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะอยู่ในสวนทุเรียนรู้อย่างเดียวตอนนี้
ผมยังรู้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเผลอพูดพูดออกไปนะครับผมเพราะฉะนั้นผมไม่รู้ครับผมแต่ว่าหนังเรื่องนี้มีนักแสดงหลายๆคนที่แบบเก่งมากๆ
<laughs>
แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับทุกคน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ message ของเรื่องนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่อง แอล จี บี ที คิว พลัส เนาะหวังว่ามันจะได้พูดแทนเอ่อใครหลายๆคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ว่าอันนี้ message ที่สำคัญจริง ๆ
จะรอเนาะ
ครับผม
ถ่ายจบไปแล้วเนาะ
เรียบเรียบร้อยครับ
อ๋อเรียบร้อยโอเคขอบคุณค่ะเจ
ขอบคุณครับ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 
ฟ